12 สิงหาคม อาศิรวาท เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงคู่พระ
นวมินทร์ปิ่นกษัตริย์ อภิวัฒน์ราชสุโขสโมสร โดยเสด็จพัฒนาประชากร บุญบวรผ่านศิลปศาสตร์สร้างชาติไทย พระราชดำริวิเศษนักปารักน้ำ นวัตกรรมบำรุงสุขทุกสมัย ทุกสังคมสมบูรณ์เพิ่มพูนภัย บ้านเล็กในป่าใหญ่พร้อมแวดล้อมกัน ศิลปาชีพล้ำคุณค่า ชาวนาไร่ประทับใจทุกผลงานการรังสรรค์ ราษฎร์อยู่ดีมีระบบสุขครบครัน คุณานันต์สถิตในหทัยชน เฉลิมพระราชกิจบูชิตมั่น อภิวันบุญโยภาสพระราชกุศล หลายร้อยพันโครงการบันดาลดล ไทยทุกคนดูดเมืองทองของรื่นรมย์ สมเด็จพระราชชนนีพันปีหลวง ชวนชื่นทรวงพระกาลุณบุญสร้างสม เฉลิมพระเกียรติยศประนตประนม ประชาคมขอพระองค์ทรงพระเจริญ
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า คณะครู นักเรียน โรงเรียนวิเวกธรรมประสิทธิ์วิทยา วัดท่าพระอารามหลวง อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น